กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืมพากันนั่งรับสาบ น้องน้องบิวมาพี่ เป็นจังใดมานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่เอื้อสิถามนี่ ไปเก็บหอยม่วนบ่
ม่วน
เพิ่นไปเก็บได้กระตาหนึ่งพี่น้องเอ้ยมีแต่หมากบากใหญ่ ไปเก็บทั้งเทิงบ่บ่
โดย
แบบว่ามันหลายอหลีอลอบ่
โดยเป็นแผ่นอยู่
อืมแต่ละปีก็หลายแบบนี้
หลาย
อืมเพิ่นพาย่างอ้อมมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมาฮอดพี่ยายมาตึกอยู่วังลุมพี่ย่างมาก็ไกลเติบเนาะ เฮาย่างมาก็ได้ อืมเพิ่นไปเก็บหอยมาให้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ผลปลาวาลงไปตึกสะดุ้งหย่อนสะดุ้งพี่น้อง สิมานบ่เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่มานมานอันนี้มันขึ้นมาตื้นแล้วมันบ่มานเนาะ อืม อืม เป็นตาม่วนอหลี
โอ้ตอนน้ำขึ้นน่ะ
หย่อนสะดุ้ง
มันถ่วมเบิด นี่มันถ่วม
ท่วมเบิดบ่ลอย
อื้ออีแม่มันตึกแล้วได้เด้
อืม อันนี้น้องน้องบิวเลยเนาะ
บิว
บิวเออ น้องบิวพี่น้องเฮาก็เป็น อันเอิ้นชื่อเพิ่นยากเนาะจักบิวหรือดิวอิหยัง <laughs> น้องบิวพี่น้องเอ้ย ผู้แม่เพิ่นถิ่มไปตั้งแต่หกเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ลอยบ่บ่ได้คิดฮอดบ่หรือว่าแนวใดคิดฮอดแม่อยู่
ฮอดแต่บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นเลย
เออบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นแต่ว่าคิดฮอดบ่ เห็นหมู่มีแม่ก็อยากมีแหล้วเนาะ
โดย
อืมปิ่นหน้ามาหาป้าลุงพี่กว่า <laughs> เห็นหมู่มีแม่ก็อยากมีแล้วบ่เคยเห็นหน้าแม่จักเทื่อบ่ลอย
โดยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ลอยอยากกัน ลอยอยากกันเห็นรูปเห็นหยังอยู่บ่แต่รูปรูปหยังเพิ่นก็บ่มีบ่
มี
เอ
มี
อ
เห็นอยู่หน้าในรูปหาบ่เห็นหน้าตัวจริง
โอ้ อืมโอ้ยอยากได้อันรูปเพิ่นมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้เนาะ
เออเมื่อสิเอาให้เบิ่ง
ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใด อืมลอยเข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่
เพิ่นน่ะ เขา
อยู่ห้องปใดเลย
อยู่ ม.หนึ่ง
เอออยู่มหนึ่งพี่น้อง ปีนี้ก็เข้าอีกแล้วเนาะ
โดยอยู่ ม.สองปีนี้
อืม แต่ผู้อันละบ่าวน่ะบ่ได้เข้าผู้น้อยน่ะน้องของบ่าวตายบ่ได้เข้าพี่น้อง เข้าแต่หลานสาว เข้าอยู่ในบ้านนี่บ่
โดย
เออไปโรงเรียนเฮ็ดจั่งใดไป
อาบน้ำแล้วก็นุ่งเสื้อขาว มัดแพรแดง ใส่ป้ายชื่อนุ่งซิ่น
โอ้
ใส่เกิบขาว ใส่รองดำ
อืมแล้วก็ย่างไปบ่บัดนี้
ขี่รถถีบ
เออขี่รถถีบไปปั่นจักรยานไปพี่น้อง ไกลเติบบ่โรงเรียนน่ะลอย
ไกลอยู่บ้านดงพู้น
โอ้อยู่คนละบ้านกันเนาะ อันของเพิ่นน่ะอยู่เพิ่นอยู่บ้านคำหมื่นพี่น้องบ้านดงคำหมื่นเนาะ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตแหละพี่น้องแต่ว่าบ่อนเข้าโรงเรียนน่ะคืออยู่บ้านแก่งกอกเนาะอยู่ใกล้ๆกันแก่งกอกกันดงบ่ โอ
มันก็
้ อยู่แก่งกอกดงพี่น้องเอ้ย อืมตอนนี้เราก็มาเบิ่งยายตึกสะดุ้งพี่น้อง คันสิลงไปก็เพื่อสิเมื่อบ้านเฮาเนาะเปียกๆพี่น้อง เพราะว่ายังสิไปแวะบ้านคำสีดาอยู่เนาะไปหาแม่เฒ่าอัน ตาบอดนั่นแหละพี่น้องที่เพิ่นอยู่บ้านคำสีดาเนาะ สิพาเจ๊สายแดกไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นมานำ ของหนนาลอยน้ำก้น <laughs>
กี่แล้วของมันไงเนี่ยเราได้เต็มของนะ
อื
ของใหญ่ๆค่ะ
ม อืม
อีแม่ค่ะแล้วอะไรกี่แล้วมันจะได้ปลาฉันนี่ฉัน
บ่ลอยแต่กี้นั่นอึดข้าวบ่มีข้าวกินบ่
บ่กินเดี๋ยวตอนเช้าก็แล้วฮอดตอนแลงจั่งได้กิน
เออ แต่บ่ขนาดบ่ได้กินข้าวก็ยังแบบบ่ค่อยกินข้าวแบบสมบูรณ์นะพี่น้องแต่เนื้อหนังเพิ่นก็ยังอ้วนพี่น้องเอ้ย อ้าถูกอีกแล้วบัดนี้อื้อป้าวายยกพี่น้องเอ้ย เต้นดองแดงดองแดง อืม เออแต่กี้นั่นกินข้าวคาบหนึ่งก็เพลก็บ่ได้กินแล้วเนาะลอย
บ่ได้กินมีแต่ไปโรงเรียนโลด
เออ บ่หิวบ่
บ่
อืมแบบเคยแบบชินเนาะ
เป็นโรงเรียนแล้วก็
ไปโรงร่ำโรงเรียนก็คือหมู่อยู่บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่บ่หรือแนวใด
ไปซื้อมื้อหนึ่งสามพัน
อืมก็แม่ใหญ่นี่แหล้วก็ละบ่าวแล้วหาเนาะ
อือ
เพิ่นยังเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังบ่รู้จักทีบจักความหยังเพิ่นก็หากันใหญ่นี่แหล้วหากันใหญ่นี่แหล้ว บัดนี้ก็รู้จักประหยัดประยอมแล้วบัดนี้เนาะ ถือปลาใหญ่ ถือปลานิลน้อยว่าซั่น ปลานิล <laughs> ปลานิลก็ว่าปลาเค็งซะนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลากว้างขวางพี่น้องผู้เขาเจ้าอันแบกสะดุ้งก็กระทึก ตึกอยู่หลุมก็มีสะดุ้งก็ได้
มีตอนน่ะ
ชีวิตน้องน่าสงสารพี่น้องเอ้ย เห็นดีใจอยู่บ่ที่เห็นพวกเอื้อยมาแบบนี้
ดีใจ
อืม
อยากให้เอื้อยมาทุกมื้อเลย
อยากให้เอื้อยมาคุมื้อเลย
โดย
อืมก็ได้ว่ารำคาญ
บ่ได้รำคาญ
ยันว่าอุ้ยมาหยังอีแหละมาคุมื้อเลย
บ่ได้รำคาญบ่ได้เว้าแบบนั้นมีแต่อยากให้เอื้อยมา
มีแต่อยากให้เอื้อยมาเพิ่นน่ะอืม อืม เพิ่นแฮ่งดีใจและเห็นเพิ่นไปงมหอกงมหอยให้พี่น้องเอ้ย งมหอยขึ้นมักลำไยให้กินแล้ว คันมื้อนี้เพิ่นเสียสละมาพาเฮามานี่แหละมาเบิ่งน้ำห้วยน้ำเซนี่พี่น้อง อันปกติเพิ่นก็สิเฮ็ดเวียกเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดอันซอยนั่นแหละซอยละบ่าวนั่นแหละ บ่มีถุงยางซ้ำ
ไม่ใช่
ไส
มันขาด
เออมันขาด
อันป้าหักกับพากันปันกัน
อืมพูด
หอยน่ะก็เอาโลด
พูด
แบ่งกันกิน
บักเขียบก็เอาเลยเด้อ
มาเขียบจังได๋ไส
นี่หอยในเฮือนน่ะ
อืมจังบ่ให้เอื้อยก็ยาไว้กินโลด
เฮ้อ
ก็กูละอันเคยอยู่
เอาไปเอามาให้เจ้า
อืม
ใส่กระสอบ
เพิ่นมีน้ำใจอยากแบ่งปัน มีน้ำใจอยากแบ่งปันอยากให้พี่น้องเอ้ย
หัวมันก็ได้หลายเลยยังสิเอาหน่วยมันเต็มมันน่ะโอ้ย
จะได้มาดูๆแล้วคะแนนนี้ได้ของฝากนี่ <laughs> เว้าหยอกพี่น้องเอ้ยแม่นเฮาเฮาก็มาเฮาก็บ่ได้หวังว่าสิเอาของฟงของฝากอิหยังดอกแบบเฮาอยากมาเบิ่งอยากมาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะมาให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็อยากพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเออเพิ่นเฮ็ดเฮือนฮอดไสแล้วแบบนี้เนาะ
กระยากคือกันลังเทือกะ
กับอันมาหาน้องๆนี่แล้ว
โอ้ยมันยากลงน้ำบลุงปุงปิง
เพิ่นก็ดุมั่นขยันพี่น้องเอ้ยมีแต่คนดุๆแบกสอบปูนพี่น้องป๊าดเถอะเฮาไปหามซอยเฮายังเซเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นแบกสอบ้ปูนคนเดียว
แล วก็พี่น้องกับเพิ่นว่าลังคนเพิ่นก็ว่า
อื
บ่ให้ไปกะยายาย
มเก่งอะลี คือเฮ็ดได้แล้วคือแบกได้บ่
เรือนโอ้ยพอได้
แบกได้ในกระเป๋าเขายังแบกได้
ตื่นแทนกันนี่แหละเพิ่นบริจาคมาเพิ่น
อื มสมกับกว่าโตเพิ่นนี่อุลุยเพิ่นบ่ได้ค่อยกินข้าวแต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นเนาะพี่น้อง
เอามาให้เห็ดเรือนเห็ดชานก็สิมาฝากกินแต่น้ำเพิ่นก็บ่ได้ได้หาตื่นแทน
เนื้อหนังเพิ่นดีแบบเป็นคนอ้วน
ไอ้ตายมัน
ได้บ่บ่ตาย
เป็นคนอ้วนแบบนี้
เต็มกระตาแล้ว หาอยู่
ไม่ใช่
อื
หากิน
ม
แล้วพอบ่ได้ซื้อเงินจำนวนนั้นเอามาเห็ดเฮือนให้มันแล้ว
ป้าจะเต็มกระตาจะเอามาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเอายังอะนะ
อืม
ไปเก็บกระปิดมาแต่ซ้าย
<laughs>
ยังน่ะ ไปเก็บ
นางเพิ่นยิ้มเปิ้นเปิ้นตะกี้เฮามามื้อแรกๆเพิ่นก็บ่ได้เห็นเพิ่นยิ้มได้พี่น้องเพราะว่า เพิ่นยังบ่ลึงเนาะกับแบบว่าเพิ่นก็ ยังบ่ดีใจและแบบเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังอะหยังหั้นนี่นะพี่น้องแบบเพิ่นก็อยู่กับในตูบในพามเนาะแบบนี้เนาะ
หอย เอาตัวจี้
บัดนี้เพิ่นก็เออเห็นเอื้อยมาแล้วก็ลึงเคยบัดนี้
แรก
ก็มีรอยยิ้มขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
แม่น
<laughs> ปะว่า
โอ้
อดบ่ได้อดบ่ได้
ยน้ำใจนี่แล้ว
ปะว่าลงน่ะคือสิมานอยู่ดอก
มาก็จะจะตอบแทน
โอ้ยอยากลงไปนำเด้เนาะ
ได้แล้ว
<laughs> คือสิเย็น เอาอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว นั่งใกล้เฮาโพดปะว่าเอ้ยได้ยินเสียงเฮา โพดไปเลย <laughs>
คำน้ำไหลเลยย่อบอกเก่าคำน้ำบ่ไหลแบบนี้เลยพากันยางเอา
อืม
จังได้คำนี้ย่อเก่ามัน
ย่างตึกเอาพี่น้องเอ้ยย่างตึกสะดุ้ง
ระบาทสองบาท
ไปนี่อั่นบ้านหยังก็ลอย
แก้กอก
แกงแกงเกาะแกงเกาะกลาง
แก่งกอกแก่งกอกกลาง เออ
อาหารกับแกงหนึ่งนะ
ปากับแก่งกอกเหนือว่าซั่น
อืม
กับดงจ้ะ
อืม
เอออันป้ากระบอกมันเน่า
มีหลายแก่งกอกเด้อแก่งกอกดงแก่งกอกทุ่งแก่งกอกเหนือแก่งกอกกลาง
มาอยู่บ่พอมา เห็ดปลาแดก เห็ดยำย่างอยู่ในนี้อ่ะ
มันเลาะ
ปงใส่หัวมันเลยหามันกะซี่ขึ้น
<laughs> ปะว่า พาเหาะพี่น้อง
เมื่อแลอันอ้ายแล้วเวียกและแตงข้าวให้อ้ายกินเด้อจังหน่อยแม่จังมื้อตึกเอาก็ได้เพิ่งของก่อน
ย่าง ไป ลอยบ่เฮ็ดกินน่ะลอย
อืมโดย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นแหละ
เฮ็ดเป็นแหละ
เออ
แม่นี่กะ
นึ่งข้าวเฮ็ดเวียกได้ทุกอย่างแล้วได้พี่น้องเอ้ย
มีแต่อุ่นปลาแล้วก็เอาให้ตามแจ่วพริกให้เรากิน
อืม
โคนทำมัน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้แล้วได้ อืม
เต้งบอกให้นางบิวหาไปโผนโพนเลยเขาย่อไปหา
แม่เพิ่นถิ่มไว้นำแม่ใหญ่ตั้งแต่หกเดือนเนาะ
นี่เขาค่ะล่ะ
เป็นตากะบาปกะบ่ ยางอยู่นำแม่ใหญ่นี่แหละ หักแพงแม่ใหญ่ก็เหมือนเหมือนแม่ตัวเองแหละนะลอย
โดย
อยู่เลี้ยงเพิ่นแล้วเพิ่นก็เฒ่าแล้วพุ่น
อาชีพ
อยู่เลี้ยงเพิ่นนี่แหล้ว
แองกระสอบ
ใหญ่มาก็เอาผัวมาเลี้ยงเพิ่น <laughs>
ไอ้ตอนตอนน้ำขึ้นแหละจะไปเบิ่งรถอยู่ครัวหาเขาได้แต่ปลากระพุก
ขาว
เออ อยู่ครัวบ่
แบบ เออแบบไอ้ตายเอาเมื่อเด้
อืม
อีแม่อีแม่จะไปตึกที่ดุงได้ละได้
โดย เออ อยู่ครัวทางไปอั่นแก่งกอกนะ
เออ
อื
เขาได้เชื่อละ
ม
พอเฒ่าเฮาหาเราได้เต็มของลอยใหญ่แล้วเด้
อืม
เราได้แล้วเราก็ไปเราไปเฮ็ดปลาแดกแล้วบ่ได้ขาย
เออค่ะว่าเออมื้อนี้เด้อข่อยสิมาเนี่ยเฮากะ
อ๋อ
พากันอันลงมา
ไอ้ตายไอ้ตายโทรมาแม่ได้นะป้าได้อยู่เฮาสิเมื่อเอาเด้อตอนเราไปดำนา
อืม อืม
เฮาสิเมื่อเอาเด้อ
มานั่งถามน้องพี่น้องเอ้ยนั่งถามมันน้องบิวเนาะบิวแม่นบ่ล่ะเออ เรียกชื่อก็บ่อยากถือพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นยังอยากมีแม่คิดฮอดแม่อยู่บ่เฮาก็บ่อยากถามไปไกลพี่น้องจักหน่อยเพิ่นสิให้ เพิ่นสิให้เฮาเบิ่งอีก เฮาก็เนาะอีต้นน้องเฮ็ดจั่งใดแหละเฮาก็บ่อยากถามเจาะจิ้มไปหลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่าสงสาร เกิดมาก็บ่เคยเห็นหน้าแม่ เกิดมาก็บ่เคยเห็นหน้าแม่ก็สงสารนาง
เป็นเขาหายนะ
ใครยังเข้าโรงเรียนนะลอยยังได้เข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
อืม ใครอยู่ดอก
จะบอกไม่มานะ
พี่น้องผลเจสายแดกนั่งอยู่บ่
มีดอก
คลิปนี้ฮะก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นี่อัน
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
ฮะจีน่ะปลามันเต้น
อุ้ยปลาเต้น
อือ
พี่น้องพอ
ฮะเห็นบ่ฮะ
เออ
บอกให้เรามาตึกนี่ไหม
ปลาคือมีแท้
นี่แหละมันได
มันมัน้มาแต่ทางใดเนี่ย
เลย ผู้มันขึ้นมาแต่น้องเดินพู้
เออ
ไข่บดตีนบด
โอ้ทางลุ่มน่ะมีแต่น้ำทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย